ลมหายใจที่ร้อนเผาของเขาที่ลดลงมาในตัวฉันมันทำให้ฉันสะดุ้งสวัสดีค่ะฉันชื่อฟ้าวันนี้ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่เป็นวันแรกค่ะบ้านนี้เป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักพิมพ์ที่ฉันทำงานส่งมากนะักฉันเป็นนักเขียนค่ะเพราะต้องใช้สมาธิในการเขียนงานฉันเลยต้องย้ายมาอยู่คนเดียวหลังจากที่ฉันเก็บของเสร็จ ก็เข้าครัวเตรียมทำอาหารมันเป็นอาหารง่ายๆอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายเสียงกริ่ง well er. ern, <establishing> นะนหน้าบ้านของฉันดังขึ้นฉันเดินออกไปเปิดประตูค่ะผู้ชายผมกระเซิงหนวดเขารุงรังใส่แว่นตาหนาเตะยืนอยู่หน้าบ้านของฉันสวัสดีค่ะคุณหมาใครเหรอคะสวัสดีครับผมชื่อทกรครับผมอยู่ข้างบ้านคุณ ถ้าคุณมีอะไรให้ช่วยก็บอกผมได้นะครับเออคุณฟ้าค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณฟ้ายินดีเช่นกันค่ะเอ,อ๊ฉันว่าฉันเคยเห็นหน้าคุณที่ไหนนะคะเราเคยรู้จักกันไหมคะผมเป็นดักเขียนที่เขียนงานส่งสํสำนักพิ์เดียกับคุณไงครับคุณฟ้าเราอาจจะเคยเจอกันนะครับอ๋อค่ะผมไปก่อนนะครับ มีอะไรก็เรียกผมได้เลยนะครับค่ะข,ขอบคุณนะคะฉันเดินกลับเข้าบ้านไปไม่นานเสียงกิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นอีกครั้งสวัสดีอีกรอบครับคุณฟ้าสวัสดีค่ะมีอะไรหรอคะเอ,อ่อผมขอรบกวนคุณฟ้าหน่อยได้ไหมครับพอดีน้ำตาลผมหมดนะครับคุณฟ้ามีน้ำตาลให้ผมยืมหน่อยไหมครับ อ๋อได้ค่ะคุณรอสักครู่นะคะครับฉันเดินกลับเข้าไปหยิบกระปุกน้ำตาลมาส่งให้เขาขอบคุณครับเอ่อเดี๋ยวผมเอามาคืนให้นะครับไม่ต้องหรอกค่ะฟ้ามีอีกหลายกระปุกขอบคุณมากนะครับไม่กี่วันต่อมาเขาก็มาขอเอาน้ำตาลของฉันอีกค่ะแรกๆกฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่พอมาบ่อยๆเข้าฉันก็เริ่มจะรำคาญสวัสดีครับคุณฟ้าวันนี้จะมาเอาน้ำตาลอีกเหรอคะใช่ครับคุณฟ้ารู้ได้ยังไงครับนี่คุณคุณไม่คิดจะซื้อน้ำตาลมาไว้เยอะๆบ้างเลยเหรอเอานี้ฉันซื้อมาให้คุณถุงใหญ่เลยจะได้กินนานๆโหคุณฟ้าใจดีจังเลยนะครับเนี่ยเท่าไหร่เหรอครับ ผมจะขอซื้อเลยนะครับไม่ต้องหรอกค่ะฟ้าซื้อมาให้ขอบคุณครับคุณฟ้าคราวหน้าไม่ต้องซื้อมาให้ผมก็ได้นะครับผมอยากจะมาขอน้ําตาจากคุณบ่อยๆเพราะผมอยากจะมาขอความหวานจากคุณไงครับคุณฟ้า,านี่คุณจะจีบฉันเหรอแล้วจีบได้มามล่ะครับฉันไม่พูดอะไรหันหลังเดินกลับเข้าบ้านไป ตกเย็นวันนั้นฉันรู้สึกคลั่นเนื้อคั่นตัวค่ะเหมือนจะไม่สบายฉันเดินเข้าไปในห้องเพื่อหวังจะหยิบยามากินแต่ยาของฉันหมดค่ะฉันเลยเดินไปขอยากับหนุ่มข้างบ้านฉันยืนกดกิ่งอยู่สักพักก่อนก็เดินออกมาค่ะว่าไงครับคุณฟ้ามีอะไรให้ผมช่วยหรอครับอฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะคุณมียาลดไข้ไหมคะพอดียาของฉันหมดน่ะ มีครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเขาหันหลังให้ฉันตอนนั้นโลกของฉันก็มืดลงลมหายใจที่ร้อนเผาลดลงมาในตัวฉันมันทำให้ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาฉันมองเห็นก่อนกำลังรูปลายตัวของฉันอยู่ฉันรีบลุกขึ้นนี่คุณทำอะไรอ่ะคุณรวงรลามฉันเหรอเปล่านะครับคุณป้าผมแค่เช็ดตัวให้คุณ คุณสลบอยู่หน้าบ้านของผมผมเลยพาคุณเข้ามานอนที่นี่ฉันมองไปรอบๆใช่อย่างที่เขาพูดค่ะตัวฉันอยู่บนโซฟาในบ้านของเขาเออขอบคุณนะคะคุณฟ้าครับผมว่าคุณฟ้าไปหาหมอดีกว่าไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเองไม่ค่ะฉันไม่เป็นอะไรเดี๋ยวทานยาก็คงจะดีขึ้นฉันขอตัวนะคะฉันเดินออกมาจากบ้านเขา แล้วเขาก็เดินตามฉันออกมาพร้อมกับผ้าห่มและหมอนอยู่ในมือนี่คุณจะไปไหนนะคะผมจะไปนอนบ้านคุณครับคุณไม่สบายเผื่อมีอะไรจะได้เรียกผมได้ไงครับผมนอนตรงโซฟาก็ได้นะครับไม่ต้องหรอกค่ะฉันไม่เป็นอะไรมากนะครับผมเป็นห่วงคุณนะครับเออว่าแต่ว่าตั้งแต่ที่คุณมาอยู่ที่เนี่ยคุณไม่เห็นอะไรบ้างหรอครับ เห็นอะไรคะมีคนเขาเล่าว่าบ้านหลังนี้มีผีนะครับคุณไม่เห็นบ้างหรอคุณพูดอะไรอะ่ะฉันยิ่งกลัวอยู่ฉันมองเข้าไปในบ้านที่ตอนนี้มืจดจนมองอะไรไม่เห็นฉันตกลงให้เขามานอนค้างที่บ้านค่ะเ yes? พราะความกลัวเรื่องอย่างอื่นฉันพอสู้ไหวแต่เรื่องผีเนี่ยฉันไม่สู้คะ่ะเช้าวันต่อมา ฉันเดินออกมาจากห้องด้วยอาการงัวงเงียอรุณสวัสดิ์ครับคุณฟ้าผมต้มข้าวต้มไว้ให้คุณแล้วนะครับทำจากของที่เหลืออยู่ในตู้เย็นเอ,อ่อคุณคงไม่ว่าผมนะครับขอบคุณค่ะคุณทำกับข้าวเป็นด้วยหรอคะผมอยู่คนเดียวผมก็ต้องทำเป็นบ้างละครับถ้าจะให้กินแต่อาหารกระป๋องก็คงจะไม่ไหวอ่ะนั่งเลยครับคุณฟ้าเดี๋ยวผมบริการเอง เขาดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดีค่ะจนมันทำให้ฉันเริ่มใจอ่อนคุณฟ้าครับตอนนี้คุณฟ้าก็เริ่มดีขึ้นแล้วผมกลับไปนอนที่บ้านนะครับถ้ามีอะไรเรียกผมได้ตลอดเลยนะค่ะข,ขอบคุณนะคะคุณดูแลฉันอย่างดีเลยวันนี้ฉันจะทำอาหารให้คุณทานนะคะตอนเย็นคุณมาทานที่บ้านฉนนะก็ได้ครับคุณฟ้าเขายิ้มให้ฉัน แล้วเก็บข้าวของเดินออกไปฉันอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปซื้อของและกลับมาลงมือทำอาหารฉันทำอาหารหลายอย่างกว่าจะเสร็จก็เย็นพอดีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นฉันเดินออกไปเปิดประตูผู้ชายหน้าตาดีผิวขาวหล่อจนฉันยืนตะลึงเขายืนอยู่ที่หน้าบ้านของฉันเออคุณฟ้าครับคุณฟ้าคะ คุณกอนเหรอคะทำไมวันนี้คุณดูอ๋อวันนี้ผมไปตัดผมมานะครับแล้วก็โกนหนวดด้วยเพื่อดินเนอร์ของเราไงครับแล้วอาหารเสร็จหรือยังครับผมช่วยไหมเสร็จแล้วค่ะเข้ามาเลยค่ะฉันเดินนำเขาเข้ามาในบ้านเราสองคนนั่งทานอาหารกันไปคุยกันไปวันนี้เราดื่มกันนิดหน่อยดีไหมคะ ก็ดีเหมือนกันนะครับนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ดื่มฉันดินเครื่องดื่มให้เขาเราดื่มกันเล็กน้อยค่ะแต่เครื่องดื่มที่ฉันดื่มไปมันคงจะแรงพอสมควรมันจึงทำให้ฉันร้อนไปหมดทั้งตัวเลยค่ะคุณฟ้าครับผมมีอะไรจะบอกคุณผมชอบคุณนะครับชอบมานานแล้วด้วยหรอคะเออฟ้าก็ชอบคุณค่ะ เขาเอื้อมมือมาโอบลายฉันและจุมพิษลงที่ปากของฉันเบาๆเขาสัมผัสฉันอย่างแผ่วเบามือของเขารสรักของเขามันทำให้ฉันสะทานไปหมดทั้งตัวตอนเช้าฉันลืมตาตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของเขาฉันแอบมองหน้าเขายังมีความสุขค่ะแล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งดังขึ้นแต่งงานกับผมนะครับฝาฉันยิ้ม และมีความสุขที่สุดเลยค่ะตกลงค่ะเรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ